ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ก็ วันนี้ ผมจะพา ท่านผู้ชม ไปยกไซนะครับ หลังจากที่ไปวางไซที่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้า ก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับว่า ปูจะได้สักกี่ตัว ครับ วันนี้เขาว่างๆนะครับเอา โครงกระดูกหัวไก่นะครับหัวไก่ไส้ไก่ มาใส่ไปทำเหยื่อปูดำ มาตกหลังบ้านนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้ มาติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับ พอดีวันนี้ไม่ได้ตอนที่ไปวาง ไม่ได้ไป พาโทรศัพท์ไป แบตมันหมดนะครับเดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับผู้ชม นะครับ ไปวางใส่ที่หลังบ้านเดินไป เป็นประมาณสักเกือบกิโลนะครับเดินเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวมายกใส่พร้อมๆกันเลยนะครับ ที่หลังบ้านผมนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับน้ำเค็มจะขึ้นนะครับ น้ำเค็มจะขึ้นเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ในท้ายบ่อกุ้งนะครับผมเดินไปเป็นกิโลนะครับท่านผู้ชมเดินเข้าไปข้างในนะครับ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยว7 โมงเช้าเดี๋ยวมาติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค สวัสดีตอนเช้านะครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้าขอตอนนี้ผมอยู่ในป่าโกงกางนะครับ มาลุ้นกันดูนะครับว่าจะได้ ปูออกมาทำเมนูอะไรกันบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามายกลูกแรกกันเลยนะครับท่านผู้ชมโอเค ลุ้นลูกแรกนะครับ โอ้ สองนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ได้แล้วนะครับ สองตัว สองตัวนะครับ สองตัวโอ้โห ประเดิมเลยครับหมานเลยครับ หมานเลยครับ สองตัวนะครับลูกแรก นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไว้จุดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนมายกนะครับ ว่าเดี๋ยวต้องไปยก ลูก ไกลก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเคลูกนี้ก็มาแล้วนะครับ ที่สองกันต่อนะครับท่านผู้ชม ลูกที่สองนะครับอยู่นะครับ มีไหมเอ่ย โอ้โห ไม่มีนะครับ เรามาลุ้นลูกที่สามกันต่อนะครับ วันนี้7ลูกเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม7ลูกเหมือนเดิม โอ้เหยื่อหมดนะครับท่านผู้ชม เหยื่อหมดเลย โอ้โห โอ้เหยื่อ โอ้โดนฉีกไซนะครับท่านผู้ชม โอ้โหอยู่ด้านนอกนะครับเหยื่ออยู่ด้านนอก โดนล้วงนะครับ ล้วง โอ้โห ท่านผู้ชมก็ตอนนี้ผมมายก ลูกที่3แล้วครับ เหลืออีก4ลูกนะครับเหลืออีก4ลูก มาลุ้นกันดูนะครับ โอ้ยมองอยู่ไกลๆเลยครับท่านผู้ชม โอ้มีไหม ตกอยู่ไกลๆเลยครับ โอ้ เหยื่อหมดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เหยื่อหมด ไม่มีนะครับ โอ้โห โอ้โห ปากกว้างเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหปากกว้างเลยโดนฉีกนะครับ โอ้โหมันจะเข้า เสียดายจัง โอ้โห เคยมาลุ้นใหม่นะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม ครับโดนฉีกเลยนะครับ โอเควางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อย ไปลุ้นกันต่อนะครับ น้ำจะขึ้นแล้วนะครับ แต่ช้าหน่อยยังไม่ทันนะครับท่านผู้ชม ผมต้องรีบหน่อยนะครับ น้ำกำลังขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค ผมข้ามคลองไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ วันนี้เรามายกไซกันที่ป่าโกงกางนะครับ ที่วางไว้เมื่อวานนะครับท่านผู้ชม มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ จะมี เอาไปทำอะไรกันบ้าง ได้กันบ้าง โอเคมาลุ้นกันดูนะครับท่านผู้ชม โอ้ย รอยเท้านะครับ รอยเท้าไม่แน่โดนยกไปแล้ว โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยเลย รอยเท้าเมื่อวานนะครับ โอ้โห เหยื่อหมดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เหยื่อหมดอีกแล้ว แต่ทำไม ไม่มีตัวเลยครับเหยื่อ โอ้โหมัน โดนฉีกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โหโดนฉีกทุกตัวเลยครับนี่เหยื่อจะออกมาอยู่ด้านนอกเลยครับ โอ้ ต้องซ้ำครับเดี๋ยวจะแก้มือใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่ โอ้โห ฉีกไส้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เหยื่อหมดนะครับ เหยื่อหมดอีกแล้ว ใส่เหยื่อเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ใส่เหยื่อเยอะมากโอ้โหปากหลวมอีกแล้วนะครับ นี่ครับปากหลวมอีกแล้ว เรียบร้อยหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ต้อง ไป ทำไซใหม่นะครับต้องไปทำไซใหม่ เดี๋ยวต้องข้าม คลองนี้ก่อนนะครับ น้ำกำลังขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม ขอสรุปนะครับท่านผู้ชม ได้2ตัวนะครับได้2ตัว แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวไม่ใหญ่โดนฉีกไส้ได้หลายลูกนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับไป ทำไส้ใหม่แล้วก็มาวางใหม่นะครับท่านผู้ชม โอเค
ครับก็สรุปวันนี้นะครับ ได้2ตัว โดนลิงฉีกไซหมดเลยนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ตัว